สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องขณะนี้นะคะถึงเวลา สวดอภิธรรมแล้วค่ะ คืนนี้เป็นคืนที่สามในการสวดอภิธรรมคุณใหญ่ซี่นะคะก็แนะนำตัวค่ะเอกเอกพงษ์คงนวล ชุดเทียนบูชา หน้าซอกธรรมาค่ะ ซอบตคุณลง สวัสดิ์ลงนะคะ จุดเทียนพรหมธรรมาสร้างเวทนายิซอกคุณพันนีเทมณีพิธีกรทางศาสนาคุณปาซี่พวง รายงานผู้ทวายคุณตวิศักดิ์พุ่มรังคุณนิโรธจากกดผ้า กดผ้านะคะซี่กันค่ะคุณบุญสวย เทมณี คุณ คุณพระข้อดูนะคะวันนี้ของใส่ตาวันนี้ คุณราบินเทมณีค่ะคุณนำพีค่ะเอกภพคงนวลค่ะชุดบูชาบรรณาใจเข้าค่ะเรียนเชิญ ต่อไปค่ะ จุดเทียนซ่องทำหน้าธรรมะค่ะกราบเรียนเชิญพ่อบตอภิชาติพ่อบุญยังค่ะ
อันต้น
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณพันนีเทมณีค่ะจุดเทียนหน้าหีบศพค่ะ ขอขอบพระคุณทั้งสามท่านในโอกาสนี้นะคะต่อไปพิธี
เจ้า พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้ ขอขอให้ท่านชวนกันชอบกายและวาจาชอบใจ ที่จะรับศีลฟังธรรมฟัง อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ผู้มีข้าพเจ้า เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ชอบด้วยดีแล้ว อิเมอิสกาเล ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีข้าพเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีข้าพเจ้า สมีข้าพเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิ อิสกาเลโมพระสงฆ์พระเจ้านั้น โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้อที่สองของมัน มายังปันเต อิสระเรนะสห ปัญจศีลานิยาจารามะ ตาติยังวิมยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนัตายะ อิสระเนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปินาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมา
ทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัตมาสีลังวิโสทะเย
อามาพันเต พระมาจะโลกาติปฏิสหัมปติกะอัญชลีหันติวรังมยาจาทะสันติสาทัตตาปราชปชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
เจริญพรในทานญาติโยม คืนนี้ก็เป็นคืนที่สาม กับมีพระที่เป็นญาติ คืนนี้ก้องต่างโน้นต่างป่าบอนต่างโน้นให้เราฟังหรือว่าเรื่องอะไรก็ได้ตามที่ฐานถนัดสักสิบนาทีนะคืนนี้ก็ได้เริ่มเวลานี้ก่อน ก่อนเวลาธรรมดาโดยปกติก็จะเริ่มเวลาที่เจ็ดแต่นี่ก็เริ่มก่อนเพื่อให้อาจารย์ได้มีธรรมะปฏิสันถารกับญาติโยมสักสิบนาทีก็นิมนต์นะ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปมาก็อาตมาภาพก็เดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงหรือว่าอำเภอป่าบอน ที่โยมช่วยไปในตายว่านะจัดเจียนนี้ บาช่วยดิมันนี้หรือว่าชาติเมช่วยดิมันนี่คุณโปเทียง ดิมันนี่ก็จากไปเดียวนะอย่างที่หนูเนี่ยไม่ถูกลบก่อนไม่เอาลบมาที่ นี่ก็ ก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องที่นี่ทุกคนนะที่ว่า คุณเมที่ได้ ได้จากไปโดยไม่เหมือนกับไม่ลบอะไรนะเมื่อกับปวดเสียงนะเมื่อปวดจ้างไม่เดียวผมไม่จ้างก็ไปกับโดยมาเร่ง เออไปเที่ยวกันมากที่บาบนนะบาบนก็ไม่ช่วยไปเดียวก็ดีใจทุกคนว่าเดียวรับว่ากับ เออในนามมงคลติมานี่นะหรือว่าพระมงคลธรรมาจุโตหรือว่าพระมงคลติมานี่หรือว่าพระมงคลธรรมาจุโตในบ่จัดเจียน ยันมาใจตั้งมาเนี่ยเป็นต่างเยอะกันเลยเดี๋ยวมาจะมีคนอยู่นะ คนอยู่ที่ตาก็ไม่ไกลดีเลย มีคนกับเขียวเออกับเมซี่นะ เรื่องมาได้กลางมาได้ตายนะผมกันอยู่ โยมนาสีหรือโยมละเอียดเทพมณีมีลูกหกคน สุปราณีเทพมณี ปันนีเทพมณี พระประวิเทพมณีน้องสุภาเทพมณี อนิจจาเกิดมาใช้เวรใช้กรรม ทุกคนไม่พ้นความตายไม่ตายก็ไม่ใช่คน คนรวยคนจนไม่พ้นสักราย คุณหมอพยาบาล ก็ไปไม่เป็นสักราย คน คนดินคนดีคนดัง ความตายของแท้แน่นอน เกิดมาเล่นละคร ตายก่อนตายหลัง เมื่อตาย เมื่อเมื่อตายไม่เผาก็ฝังคนเรามีตังผีร้ายก็ยังตาย เต็มมาเรียนอีกล้น
อ๋อ เอาไปเอาไป
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัปยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายต มิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปานังโหมานังวาตังวารัมมานังวายังยังวาปนารังปัตตมิงสมเยปันโตโหติอวิเกโหโหติเยวาปนาตตมิงสมเยงานเยปิอันติปริจจสมุปปานา โยปิโลตัมมาอิเมตัมมากุศลา ปัญจขันธารุปนังอัญจตังวาปยิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเตกะยังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิติตวา ยังวุจจติรูป ขันโต สังฆโหมาสังฆโหสังฆิเตนะสังฆิตังสังฆิเต ปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติตาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติอิสาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติธรรม นาธรรมโมเจตนาปะโพอนุรักขณังปะโพปุตุจโนโกจะปัวปโยปะระโตปะปโยปฏิปันนโกปะเลติโตอะระหะอะระหันตายาปฏิปันโน ปุคโลอุปลามปฏิตา ติกาคบารา ปฏิจาติกาทปรมันเตนาตินาเอวังวาตาเป อาจานาหินิกา มันติปุคโลอุปลามปฏิจาติกา โต โตโสปุคโลอุปลามปฏิจาติกา ปรมัตเถนะ
ดิมิ
จา เยเกจิกุศลาสัมเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศล ธัมมาสัมเพเตกุศลเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสมจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยจันนปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอาวิกตปัจจโย
ถึงถึงเวลาแล้ว
ตั้งกว้างตั้งกลางตั้งไม่คม
อานิจจาวตาสังขาราอุปาทวยะธัมมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปาสัมโมสุโข อานิจจาวตาสังขาราอุปาทวยะธัมมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปาสัมโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยะธัมมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปาสัมโมสุโข
ขอขอบพระคุณ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัจจัย เพื่อแต่งปัจจัยที่ มนต์ในช่วงในแล้ว ก็ตะว่าแด่คุณพระพุทธเจ้านี้ และเพื่อนบ้าน มาอุทิศให้กับดวงจิตวิญญาณ ของคุณแม่ละเอียดและแม่เจ้าเวที เดชมานี นามสกุลเดิมวังขุนพรหม อายุแปดสิบสามปีสิบเอ็ดเดือน ขอให้ดวงจิตวิญญาณของท่าน มาอนุโมทนาสาธุ มารับเอาส่วนที่เป็นบุญส่วนที่ กุศลไปสู่พบในตันโจ พระพบในตันต้องการพบในตันปรารถนา เพื่อจะนึ่งขอบเตย ให้จันให้ฐานสร้างแต่ทำดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นเป็นปาน หลวงวงมาน ในหลักพุทธการ เมื่อหน้านี้เทิน จุดเดียวจุดเดียวกรวดน้ำค่ะ
รายด้านตัวเอียดนั้นตัวอีเต่าอีนั่น สีน้ำเหมือนกันนั่น
ตั้งนะโมนะคะกรวดน้ำนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายานุตตรา อาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังคุโยจันติมาราชากุณวันตานุราปิจา คิปะหังตุลาเปเกวะตันตุปาทานะเชตนัง เย ชันตาเยหินาธรรมายาวานิปานะโตมะมัง นาจันตุทัพพิปัญญาสันเตโกริยามินา มา ลาลาพันตุโลกาสังกามุจาวิริเยตุเก ทุตติภาวะมัง เอโสตามานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุ วินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันตนาสิริสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อัตตาสิเม อากาสิเมยาติมิตัญญาปริเทวนานาตังเปตานามันต
อายาเอวังทิตันติยาปฏิโสยาติธัมโมยายังมิตาปิโตเตตานะปูชา ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเว
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน วัตติโตนามามิอาจารย์
โอกาสต่อไปเรียนเชิญครูสุภานะคะมาพระคุณแก้ค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมาร่วมสวดอภิธรรมคุณแม่ละเอียดเทพมณีนะคะ ประทับใจมากวันนี้เพราะว่าเพื่อนนะคะสมัยหมอสามแล้วก็เพื่อนสมัยหมอหมอหกนะคะได้มาร่วม วันพวงรีดแล้วก็สวดอภิธรรมให้กับคุณแม่ละเอียดนะคะ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็ ถ้าวันนี้นะคะทางคณะเจ้าภาพ คณะเจ้าภาพก็ต้องต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะทันทีรับประทานอาหารแล้วหรือว่ายังไม่รวมรับประทานอาหารหลังจากนี้ก็ เรียนเชิญนะคะรวมรับประทานอาหาร
ลองกลับแล้วกัน
นิมนต์นะคะพระทั้งสี่รูปนะคะชั้นเพล ขอบคุณมากค่ะ
ข้อเพิ่มเติมนะคะ คณะลูกหลานจะมีการสวดอภิธรรมทุกคืนจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านมาให้กำลังใจลูกหลานทุกคืนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ